Preview, preview.
วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีครับมาเจอกัน YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์นะฮะสวัสดีคุณวินัยสวัสดีคุณป้อม <coughs> ไอเลยสวัสดีคุณใหม่และสวัสดีคุณเพิร์ทนะฮะ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์นะครับเมื่อวาน on ช่องดูสกอร์นะครับอย่าลืมนะครับเรามี2ช่องทางนะครับ YouTube เด็กเก็บบอลเด็กเก็บบอลเป็นภาษาไทยเลยฮะสระเอดอเด็กเลข8กอไก่เด็กเก็บบอลดูสกอร์เป็นภาษาอังกฤษครับ DUSCORE นะครับเมื่อวานคนขอโปรแกรมวิเคราะห์บอลเข้ามาเยอะนี่คือ ตัวช่วยที่คุณผู้ชมต้องมีนะครับใครเล่นหุ้นก็ต้องมีกราฟไปดูหุ้นนะครับใครที่ ชอบ จริงๆใครรู้จักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะมีไอตัวที่ดู ดวงดาวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะการดูฟุตบอลมันก็ต้องมีโปรแกรมครับที่จะฉุดรั้งเธอเอาไว้ในวันที่เราคิดผิดนะครับมันจะบอกเราว่าเอ้ยคุณคิดผิดนะแต่เมื่อวานผมเนี่ยชนะโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอล ขอเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ2ช่องทางเลยนะครับทั้งทางดูสกอร์แล้วก็ทางเด็กเก็บบอลนะครับเมื่อวานนี้ผมให้ไป3คู่ผมบอกว่าบราซิลชนะแน่นอนนะก็ชนะ 4-0 เลยนะครับผมบอกว่าเบลเยียมชนะเดนมาร์กแน่ๆก็ชนะได้ 2-1 นะครับเควินเดอบรอยน์ ลงสนามมาเป็นพระเอกพลิกเกมได้ส่วนคู่ที่3ผมบอกว่า ทางฝั่งของ เมื่อวานคู่ที่3ผมให้ฮอลแลนด์ชนะลูกเดียวแต่ฮอลแลนด์ชนะ2ลูกนะครับก็เต็มๆไป3คู่นะฮะจัดไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกข้อความเลยวันนี้ผมขอไปที่อาร์เจนตินาเจออุรุกวัยก่อนเลยครับพรุ่งนี้ผมบรรยายสดนะครับตอน 6:30 น.นะครับ PPTV ยิงสดนะฮะผมบอกเลยว่า น่าดูมากๆเอดิสันคาวานี่ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาส่วนตัวแล้วนะครับเขามีชื่อนะครับแต่บอกว่าจะลงสนามหลังจากรอบแบ่งกลุ่มไม่แน่ใจว่าจะจริงหรือเปล่าถ้าการบาดเจ็บหายทันก็จะลงสนามแน่นอนคาวานี่มีชื่อติดนะครับทีนี้ อุรุกวัยครับมีหลุยส์โซเรสมีลูคัสโตเรราแล้วก็ออสการ์ตาบาเรสคุมทีมเหมือนเดิมนะฮะลุงแกยังเดินไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ยเจอกับอาร์เจนตินาที่เกมล่าสุดเสมอชิลีมา 1-1 แล้วเกือบแพ้ด้วยนะครับเมสซี่ เลาตาโรมาร์ติเนสคุณโอเกโรนะครับปาเรเดสอังเคลดิมาเรีย ยังดูไม่ดีจริงๆอาร์เจนตินาปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วตกรอบรองชนะเลิศปีนี้ก็ต้องดูกันว่าจะไปถึงไหน นะครับผมมองว่าอุรุกวัยมีโอกาสถึงขนาดชนะอาร์เจนตินาเลยครับอาร์เจนตินาไม่มีทางชนะอุรุกวัยพรุ่งนี้ 7 โมงเช้า 6 โมงครึ่งเข้ารายการสด PPTV ยิงสดนะฮะผมบรรยายกับพี่สินพงศ์พี่โอ๊ตแล้วก็โค้ชตุ้มนะฮะ โค้ชเตี้ยกับไป NVT แล้ว ไปคู่ไหนกันดีไปที่อังกฤษเจอกับสกอตแลนด์ครับคืนนี้แม็กโทมิเนจะฟัดกับดีแคนไลท์น่าดูมากตี 2ตรงนะครับทีมชาติอังกฤษวันนี้ผมมั่นใจว่าจะเปลี่ยนข้างหน้าครับข้างหน้าแฮร์รี่เคนจะเป็นหน้าเป้าแต่ซ้ายกับขวาจะเปลี่ยนเป็นแรชฟอร์ดกับซานโชครับโฟเดนกับสเตอร์ลิงจะได้พักนะครับส่วนกรีลิชมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ตรงกลางดีแคนไลท์ลงแน่นอนกับคาวินฟิลิปที่ได้รับคำชมมากๆนะครับ แบ็กซ้ายผมมั่นใจว่าอังกฤษจะเปลี่ยนจากทริปเปียร์มาเป็นลุคชอนะครับทีนี้คู่นี้สูสีผมมองว่าอังกฤษจะเฉือนสกอตแลนด์2-1ครับ และคู่สุดท้ายผมมองไปที่ทางฝั่งของ โครเอเชียกับสาธารณรัฐเช็กตอน 5 ทุ่มตรงครับโครเอเชียโคสิตเล่นดีมากลูก้าโมดริชอังเดรคามาลิช อีวานเปริซิชยังคงเก่งอยู่บอกเลยวันนั้นอังกฤษถ้าไม่ได้ประตูของสเตอร์ลิงแบบรวดเร็วขนาดนั้นนะครับ ไม่มีทางชนะโครเอเชียได้นะครับโครเอเชียจะเอาชนะสาธารณรัฐเช็กได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น3คู่วันนี้นะครับผมชอบทีมชาติอังกฤษผมชอบอุรุกวัยและผมชอบโครเอเชียครับ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ duscore ลองเข้าไปดูกันก่อนว่าโปรแกรมวิเคราะห์บอลมันมองแบบไหนเผื่อจะได้ฉุดรั้งว่าคุณคิดผิดหรือเปล่านะครับใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอล ขอเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยส่วนกลุ่ม VIP นะครับผมมีคุณปาล์มแล้วก็มีแอดมินคุยกัน นะครับสามารถขอข่าว Exclusive ได้อย่างเขาวันนี้ผมก็ไปเอาข่าว Exclusive ว่าเขาจะได้ลงสนาม นะครับไม่ว่าจะเป็นสำรองคือติดทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะลงวันไหนยังไม่รู้นะครับและใครอยากได้เพิ่มนะครับเช่นคู่แรกวันนี้ก็มี สวีเดนเจอสโลวาเกียไม่ได้พูดไปในคลิปที่แจกใครอยากได้เพิ่มขอเข้ามาในกลุ่ม VIP ครับขอบคุณครับ
Preview.